สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์หนึ่งครับ พระองค์นี้ค่อนข้างสวยครับสวย เส้นซุ้ม สวยงามครับมีความ คมชัด องค์พระสวยครับสวย นับว่าสวยแชมป์เลยครับ ถ้าพิมพ์นี้ พิมพ์ทรงเขาจะใหญ่นะครับใหญ่ เช่นบังคับพิมพ์ ใหญ่ครับใหญ่ ฐานสวยคมลึก หน้าอกจะมี มีร่องครับพิมพ์นี้ จะเป็นร่องๆครับ เขตจะพาดซุ้มครับ เขตจะพาดซุ้ม ด้านข้างก็มีรอย ปีรอยแยกรอย รอยรูพุน ตามกาลเวลาด้วยอายุความเก่า ด้านหลังนี่จะมี รอยปั๊มตา ของวัดบางขุนพรหม หรือวัดใหม่อมตรสนะครับ บ่งบอกว่าเป็นพระ ออกจากกุ วัดบางขุนพรหม อย่างแน่นอนครับอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ไม่ต้องไปเถียงกันให้ยากครับ แต่ตาแบบนี้ของปลอมก็มีนะครับของปลอมก็มีทำได้นะครับทำเหมือนด้วย แต่ก็ทำเนื้อหากับความเก่า กายภาพขององค์พระไม่ได้ครับการเซ็ตตัวการยุบตัวการ นี่เนื้อเขาจะแน่นแล้วนะครับแข็งแกร่ง กลายเป็นหินนะครับ แข็ง กลายเป็นหินพระอายุร้อยกว่าปีครับร้อยห้าสิบหกสิบปีนี้ นี่คือพระผงนะครับ จะไม่เหมือนพระใหม่นะพระใหม่เขาจะ เนื้อก็จะผุๆครับยุ่ยๆ พระใหม่เขาจะ โดนน้ำนี่ก็จะก็จะผุๆครับแต่นี่เขาจะ แข็งเลยครับแข็งกลายเป็นหิน กลายเป็นหินเลยครับ แข็งแกร่งมันถ้วยกระเบื้องครับถ้วยกาไก่ ตั้งแต่อายุเขาพระเขาเซ็ตตัวเขายุบตัวเขาแน่นแล้วครับ ครับไม่น่าเชื่อว่าพระผงนี่แข็งกลายเป็นหินครับ เราไปเปรียบเทียบกับศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าปี วัดระฆังร้อยปีนี้ต่างกันเยอะนะครับเนื้อหา ศูนย์เก้านี้ก็หลายสิบปีนะครับแต่ยังกายภาพยังไม่ถึงไหนเลยครับ กายภาพยังไม่ไปไหนเลยครับ กายภาพนี่ครับ เขาจะมีแคลเซียมครับขาวๆนี่ครับเหมือนฟันคนนะครับ แบบนี้ของปลอม พระเก๊พระปลอมทำไม่ได้นะครับ ทำกายภาพแบบนี้ไม่ได้ครับ นี่ครับเกิดจากปูนงอกครับที่เป็นคลื่นๆอย่างนี้ ภาษาเซียนเขาก็เรียก คราบหนังกระเบน คราบหนังกระเบนครับตรงนี้ค่อนข้างเยอะ กายภาพแบบนี้ก็ไม่สามารถจะทำได้ครับพระปลอม ทำไม่ได้ครับทำได้แต่พิมพ์ทรงเท่านั้น เพื่อหาความเก่าการยุบตัวการเซ็ตตัวนี้ ทำไม่ได้ครับ เราต้องรู้ว่าพระปลอมทำอะไรได้ไม่ได้นะครับ พระปลอมทำสี ทำเลอะทำ เลอะเลอะได้ครับแต่ทำ เก่าด้วยธรรมชาติไม่ได้ครับ ทำกายภาพทำแคลเซียม เหมือนตรงนี้ครับไม่ได้ครับ การเปลี่ยนแปลงอายุ การยุบตัวครับ ในสมเด็จบางขุนพรหมนี้ ทุกองค์นี้จะไม่ตรง พิมพ์จะไม่ตรงเป็นไม้บรรทัดนะครับถ้าตรงนี้คือคือคือเคเลยนะครับ ขอบข้างต้องไม่เรียบนะครับ ขอบข้างต้องไม่เรียบเพราะว่าพระอายุเขา การเวลาเขาเป็นเกือบสองร้อยปีครับ ขอบข้างต้องไม่เรียบ ถ้าเรียบเรียบนี้ บอกไว้เลยว่าไม่น่าจะใช่ ถ้าเรียบเรียบ ต้องมีรอยพุนรอยพุนรอยแยกรอยร้าว การยุบการแยก องค์นี้ก็นับว่าสวยแชมป์อีกองค์หนึ่งครับนับว่าสวยเลย หาสวยๆแบบนี้ยากนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมส่วนมากก็จะมีคราบกรุ นี่ครับกรุเยอะ ออกจากกูปีพศสองพันห้าร้อยก็ สวยๆก็สี่พันนะครับองค์นั้นองค์หนึ่ง ทองสมัยนั้นบาทหนึ่งก็สามร้อย องค์หนึ่งก็ซื้อทองได้สิบ สิบสามบาทครับ ลองคำนวณดูครับทุกวันนี้บาทละสามหมื่น สิบสามบาทก็เป็นเงินสี่แสนครับออกจากวัดปีนั้นครับองค์ เทียบเป็นค่าเงินก็ประมาณองค์ละสี่แสน องค์ละสี่แสนครับสมัยนั้น ตั้งแต่เงินสลึงเงิน สตังค์มีค่า ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ ห้า ห้าสตังค์ สามสตังค์ ตั้งแต่ใช้ใช้เหรียญสตังค์กันครับ สิบสตังค์ สมัยก่อนยังใช้เหรียญสตังค์กันอยู่นะครับ ห้าสิบตังค์นี่ก็ถือว่าเยอะ ห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์นี่ถือว่าเยอะนะครับเยอะ ก็ลองคิดดูว่า สมเด็จองค์หนึ่งเทสวยองค์ละสี่พัน สามสี่พันนี้ ต้องเป็นคนรวยเท่านั้นครับจึงจะซื้อ สมเด็จบางขุนพรหมได้ครับ เขาถึงมีถึงมีราคากันถึงทุกวันนี้นะครับ เขาถึงแพงครับพระหลักล้าน ถ้าใครขายหลักหมื่นนี่ถือว่าขายหลุดนะครับขายหลุดขายตกครับ ก็ปีสองพันห้าร้อยก็หลักแสนแล้วครับ เทียบกับค่าเป็นค่าเงินกับค่าทองนี่ ก็เป็นหลักแสนแล้ว ถ้าใครมาขายหลักหมื่นก็ถือว่า ขายตกขายหลุดครับ ปีสองพันห้าร้อยออกจากวัดก็องค์ละ หลักแสนหลายหลายแสนนะ สมัยนั้นพระหักพระหักพระ หักครึ่งหักอะไรก็องค์ละห้าร้อยนะครับ ออกจากกุ ออกจากวัดปีนั้นครับ หักครึ่งองค์ไม่สวยก็องค์ละพันห้า องค์ สวยขึ้นมาหน่อยก็องค์สองพันสวยๆแชมป์ก็สามพัน สี่พันครับ คิดว่าจะมันจะแพงไหมครับ ถ้าใครขายสามหมื่นสองสามหมื่นสมัยนี้ก็ถือ ก็ถือว่าขายตกแล้วครับขายหลุดแล้ว เพราะว่าหกสิบหกปีที่แล้วเขาก็ยังเป็นแสนกันอยู่เลย เทียบกับค่าทองนะครับค่าทอง เทียบกับค่าทองสมัยนี้ครับ ทองสมัยนั้นบาทสามร้อยทองสมัยนี้บาท บาทละสามหมื่น ให้ลองคำนวณดูครับ มาดูเนื้อกันครับ หน้าอกจะมีร่องนะครับภาพพิมพ์นี้ หน้าอกจะมีร่อง เนี่ยจะมีแคลเซียมครับขาวๆ เนี่ยแคลเซียมขาวๆครับ เหมือนฟันคนนะครับเป็นเงาๆครับ เนี่ยของปลอมทำไม่ได้นะครับ จะเอาสีมาแต้มมาทาใส่ก็ก็ดูออกนะครับ อันนี้เขาเกิดจากธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาครับ กายภาพตรงนี้ค่อนข้างดูง่ายนะครับตรงนี้ พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้ดูง่ายนะครับ ภาษาเสียนเรียกคราบหนังกระเบน นี่ก็เกิดจากปูนงอกนะครับ เกิดจากปูนงอกขึ้นมา พระใหม่พระปลอมทำไม่มีงอกงอกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะไปทำขูดไปข่วนไป จิ้มจิ้มจิ้มได้อยู่แต่ถ้าทำเป็นธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้ ยิ่งกายภาพเป็นแคลเซียมนี้นี่ยิ่งไม่ได้เลยครับ ทำไม่ได้เลย ของปลอมทำไม่ได้เลยแคลเซียม จะทำเลอะๆทำพิมพ์ทรงทำ รูปทรงทำพิมพ์ทรงได้แต่ทำกายภาพแบบนี้ครับไม่ได้ครับกายภาพที่มีแคลเซียม ขาวๆครับเหมือนฟันคน พระองค์นี้ดูมันนะครับองค์พระองค์นี้ ส่องมันนะครับ ในพระสมเด็จนะครับสมเด็จ แท้ๆนะครับ จะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ พันองค์ร้อยองค์ ก็ไม่มีทางเหมือนพิมพ์เดียวกันก็ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่เท่ากันด้วยครับถ้าเท่ากันนี้ เจ๊เลยครับ ไม่น่าจะแท้ครับ ถึงจะพิมพ์เดียวกันทำพร้อมกันก็ไม่มีเหมือนกัน ด้วยอายุพระเขา ผ่านมาเป็นร้อยห้าสิบปีแล้วการเซ็ตตัวการยุบตัวเขาจะ การบิดตัวเขาจะไปคนละ แบบครับเขาจะเลยไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ครับ จำไว้เลยครับเจ๊แน่นอน นี่วันนี้มีคราบกูครับตรง มีคราบกูพอให้เห็นอยู่ครับ นี่ครับคราบกู แล้วนี้ก็นับว่าสะอาดนะครับสะอาด สะอาดสะอ้านครับดูง่ายครับ นี่ครับแคลเซียมขาวๆ นี่ครับคราบกู ก็พอเห็นบ้างครับ เป็นเอกลักษณ์ของสมเด็จบางขุนพรหม ต้องมีคราบกูครับเห็นเยอะเห็นน้อย นอกจากองค์ไหนไปล้างใช้กรดล้าง เอาน้ำล้างไม่ออกนะครับ เอาน้ำล้างไม่ออกต้องใช้กรดแรงๆหนักๆอย่างน้ำยาหนักๆล้างออกครับ แต่น้ำเปล่าไม่มีทางครับ แต่ล้างไปเช็ดไม่ออกอยู่แล้วครับ แต่สมเด็จบางขุนพรหมไม่ควรล้างนะครับ ล้างแล้วก็ทำให้กายภาพเขา เปลี่ยนเรา ดูยากครับ ดูยากไม่มีความคลาสสิก ไม่มีความเป็นธรรมชาติ เดิมๆครับดูง่ายครับ ถ้าไปล้างนี่ก็เท่ากับล้างความเก่าเขาออกนะครับ ล้างความเก่าออกนี่ก็ดูยากทันทีครับ แต่คนที่เขามีความชำนาญเขาก็ดูออกนะครับ เนื้อพระปูนเปลือกหอยกับปูนพลาสเตอร์มันก็ต่างกัน คนมีความชำนาญนะครับสำหรับคนมีความชำนาญ แต่ล้างยังไงเขาก็ดูออก คนที่เขาดูเก่งๆแล้วครับดูในสมเด็จ สายสมเด็จเก่งๆแล้วดูออกหมดครับ น้ำผสองมันนะครับพวกนี้ ถ้าส่องจริงๆนี่ก็เรียกส่องมันเลยครับ นี่ครับมีแคลเซียมครับ เห็นอยู่ในพระบางขุนพรหมพัดวัดระฆัง วัดเกตชัยโยแล้วเป็นพระที่อยู่ในสายของพระ สมเด็จโตครับเนื้อต้องแบบนี้ครับ เนื้อต้องแบบนี้ จะมีแคลเซียมครับทุกองค์ครับเห็นเยอะเห็นน้อย อาจจะมีทุกองค์ถ้าไม่มีนี่ พิจารณาได้เลยครับ พระอายุร้อยห้าสิบหกสิบปีนี้จะไม่มีการ เปลี่ยนแปลง ทางกายภาพเลยก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่มีนี่คิดเลยครับ นี่เกตครับเกต เกตจะพาดซุ้มนะครับ พระพิมพ์นี้จะพาดซุ้ม จะพาดข้ามซุ้มไปนะครับ พาดข้ามซุ้มไป ถ้าอีกบล็อกบางบล็อกก็ทะลุซุ้มไปเลยก็มี แต่บล็อกนี้พาดซุ้มครับ นี่ผมมีอยู่สององค์ครับแบบนี้ นี่ครับจะพาดซุ้ม พาดซุ้มข้ามไปเลยครับ ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะครับพระพิมพ์นี้ พิมพ์เกศทะลุซุ้มนี่แพงนะครับแพงเป็นพิมพ์แพง แพงในวัดบางขุนพรหมเนี่ยครับ จะเป็นพระที่พิมพ์ที่แพงครับเกศทะลุซุ้ม แพงกว่าทุกพิมพ์ครับ ถ้าพิมพ์ธรรมดากับ ล้านหนึ่งนี่พิมพ์เกศทะลุซุ้มนี่ สองล้านสามล้านเลยนะครับ บางคนเรามาโชว์ก็ ส่องดูเนื้อแล้ว องค์ละสองสามล้านเนื้อยัง ไม่ถึงไหนเลยก็เยอะแยะนะครับ กายภาพการความเก่าการเปลี่ยนแปลง ของบางคนนี่ยังไม่ถึงไหนเลยครับ บางคนเขาก็คิดว่าใช่ แต่ที่จริงแล้วที่ใช่จริงๆนี่มันเก่าจริงๆครับ กายภาพเขาเก่าจริงๆ ไม่ได้เก่าแบบ คิดว่าเก่าไม่ได้ครับต้องเก่าจริงๆเก่าถึงจริงๆครับ เก่ากับสกปรกนี่ไม่เหมือนกันนะครับ สกปรกก็เลอะเลอะทึก เกอะๆครับอีกแบบหนึ่งครับแต่นี่เขาเก่า เก่าแข็งแกร่ง กายภาพ การเปลี่ยนแปลง การเซตตัวการม้วนตัวของเส้นซุ้ม นี่แคลเซียมครับ ขาวๆครับเงาๆครับเจอเนื้อแบบนี้ครับเก็บ จ่ายตังค์ได้เลยครับ แท้แน่นอนครับ แท้ทันสมเด็จโตอย่างแน่นอน ถ้าไม่ถึงนี่ก็ คิดดูก่อนได้นะครับ เก่าจริงๆเนื้อถึงจริงๆครับต้องแบบนี้ครับ พระที่เนื้อถึงจริงๆพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แต่คล้ายๆกันทุกองค์ครับ เนื้อจะคล้ายๆกันทุกองค์ ถ้าไม่ถึงนี่ก็ พิจารณาได้เลยครับไม่น่าจะถึงครับ อาจจะเป็นย้อนยุคหรืออาจจะเป็นพระเก๊ก็ได้ครับ อาจจะเป็นยุคหลังๆมาก็มีครับ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ